สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโซนยุโรปนำมาเสนอกันต่อนะครับ ก็จะเป็นกรณีที่รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาต้องมีการเข้ามาเผชิญหน้ากัน กากะ โดยเฉพาะบริเวณพรมแดนใกล้กับรัสเซียนั่นเอง สื่อรัสเซียได้มีการออกแถลงการณ์ที่มาจากกระทรวงกลาโหมครับที่ต้องการระบุถึง เครื่องบินขับไล่มิกยี่สิบเก้า และมิกสามสิบเอ็ดครับมีการแท็กทีมตีคู่กันไป เครื่องบินทั้งสองแบบนี้ครับก็มาจากกองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซีย บินขึ้นไปเพื่อสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ บี ห้าสิบสอง เอส ในฝั่งของอเมริกา คือในฝั่งของอเมริกาเนี่ยก็มีการส่งเครื่องบินรุ่นนี้ครับมาถึงสองลำในขณะที่ฝั่งรัสเซีย ก็มีการส่งเครื่องบินในตระกูลมิกสองลำเช่นเดียวกันครับไปเผชิญหน้ากับเครื่องบินทิ้งระเบิดของอเมริกาบริเวณใกล้กับน่านฟ้าของรัสเซีย ภารกิจของเครื่องบินในตระกูลมิกเนี่ยครับก็เพื่อไปขัดขวางไม่ให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทั้งสองลำนี้ครับบินเข้าใกล้ น่านฟ้ารัสเซียมากเกินไป โดยที่กระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นได้มีการออกมาระบุว่าพวกเขาสามารถติดตาม การมาของเครื่องบินทิ้งระเบิดทั้งสองลำนี้ครับเหนือทะเลบาเรนต์และก็มีเป้าหมายที่จะหันหน้าครับมาทางแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ฝั่งของรัสเซียนั้นต้องมีการเข้าไปป้องกันการละเมิดน่านฟ้าดังกล่าว จึงได้มีการส่งเครื่องบินมิกทั้งสองแบบนี้ครับเข้าไปสกัดกั้น แหล่งข่าวรัสเซียก็ได้มีการมาตั้งข้อสังเกตว่า หลังจากที่เครื่องบินทิ้งระเบิดทั้งสองลำนี้นะครับตรวจพบ การมาของเครื่องบินขับไล่ มันก็เลยทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดของอเมริกานั้นแทนที่จะมีการนำเครื่องบินเข้าใกล้น่านฟ้าของรัสเซีย ก็ต้องถอยห่างจากชายแดนรัสเซีย มันก็เลยทำให้สถานการณ์ดังกล่าวนั้นก็เลยเบาบางลงไปครับไม่มีการเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียดมากนัก กระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นก็ได้มีการออกมาระบุว่า เที่ยวบินของมิกยี่สิบเก้าและมิกสามสิบเอ็ดนั้นก็ ปฏิบัติตามกฎระเบียบน่านฟ้าสากลระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัด เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยด้วยกันทั้งสองฝ่าย และมันก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับก็เป็นกรณีที่มิกสามสิบเอ็ดของรัสเซียนั้นก็ทำการบินประกบข้างครับเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล รุ่น พี แปด เอ โพไซดอนที่มาจากกองทัพอากาศนอร์เวย์ ก็บินเหนือทะเลบาเรนต์นะครับเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่มีการละเมิดน่านฟ้าด้วยกันทั้งสองฝ่าย ส่วนในฝั่งของอเมริกานั้นก็เคยมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดมาครับในช่วงเดือนมีนาคมของปีนี้ แต่ว่าการมาในวันนั้นก็จะมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี หนึ่ง บี Lancer ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูงกว่า บี ห้าสิบสอง ก็บินมาคู่หนึ่งครับ แต่ว่าในฝั่งรัสเซียนั้นก็ได้ทำการส่งเครื่องบินขับไล่เข้าไปสกัดกั้นเหมือนกัน มันก็ต่างจากในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ครับ ก็ได้มีการส่ง บี ห้าสิบสอง สองลำ รัสเซียก็ส่งเครื่องบินมิกเข้าไปสกัดกั้น ทีนี้การมาของเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง นั้นไม่ได้หมายความว่าจะมาโชว์พลังอำนาจของอเมริกาแต่เพียงอย่างเดียวครับ เครื่องบินแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยก็ได้รับมอบหมายภารกิจในการลาดตระเวนไกล เพื่อต้องการมารวบรวมข่าวกรองทางทหารที่มีอยู่ก็ได้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งกันครับระหว่างรัสเซียและยูเครน แต่สหรัฐกับรัสเซียนั้นก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่มีความซับซ้อนเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากัน คือทั้งสองประเทศนี้ครับ ก็จะมีเรื่องของฮอตไลน์สายด่วนครับ เอาไว้ติดต่อกันในกรณีที่ไม่อยากให้สถานการณ์ดังกล่าวมันบานปลาย ก็มักจะมีการพูดคุยกันแบบลับๆในเชิงลึกครับ ระหว่างกลาโหมทั้งสองฝ่าย ก็เป็นการตีความไปได้ว่าการที่สหรัฐอเมริกานั้นส่ง บี ห้าสิบสอง มานั้นอาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือครับในการส่งสัญญาณไปป้องปรามรัสเซียเช่นเดียวกัน แต่ว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ต้องการสื่อถึงพลังว่าพวกเขาก็ต้องการมาป้องกันพันธมิตรนาโต้เหมือนกันครับ เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง นะครับ นอกเหนือจากภารกิจในการทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์แล้วครับ ก็ใช้เป็นเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลก็ได้ครับ หรือจะมีการมาทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ เพราะว่ามันบินเข้าใกล้รัสเซียมาก และว่าก่อนหน้านี้ครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับ มันเคยเข้าไปสังเกตการไปรวบรวมข้อมูลเรือดำน้ำชั้นยาซินเอ็ม ซึ่งทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยให้ความสนใจสำหรับเรือดำน้ำรุ่นนี้เป็นอย่างมากครับ เพราะถูกมองว่ามันเป็นเรือดำน้ำที่มีเทคโนโลยีใหม่ของในฝั่งรัสเซีย สหรัฐเนี่ยก็ต้องการมาตรวจจับมันให้ได้ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรครับที่อเมริกาเนี่ยยังไม่รู้ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่กองทัพอากาศทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปมาหาสู่กันครับ แต่รัสเซียเองครับก็เคยมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับไปเยือนชายฝั่งของอเมริกาโดยเฉพาะที่阿拉斯ก้าก็เกิดขึ้นบ่อยนะฮะ แต่จะยังไม่เคยมีการส่งเครื่องบินนะครับไปเยือนชายฝั่งด้านของกรุงวอชิงตันดีซีไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันบินค่อนข้างที่จะไกลหน่อย